สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทานผัดบวบใส่กุ้ง ใส่ไข่อร่อยๆร้อนๆนะคะ เกี่ยวกับวันนี้ผัดบวบ บวบมีประโยชน์มากมายนะคะ วันนี้ครูชุจะพาเพื่อนๆมาชมเกี่ยวกับบวบนะคะ นี่คือต้นบวบ และก็มีดอกบวบนะคะ พาเพื่อนๆมารับชมกันนะคะ ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ บวบเป็นธรรมชาติขึ้นง่ายมากเลยนะคะ เกี่ยวกับบวบนะคะ เราก็มีประโยชน์มากมายนะคะ บวบประโยชน์ของเขามหาศาลนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยต้านการก่อเกิดโรคมะเร็งได้นะคะ และยังช่วยขับถ่ายได้ดีด้วยนะคะ เกี่ยวกับบวบนะคะ เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่คนไทยนิยมนะคะ ทั่วไปปลูกง่ายนะคะ และก็มีประโยชน์และคุณค่ามากมาย เกี่ยวกับสารอาหารของบวบนะคะ ประโยชน์ของเขานะคะ บวบนะคะ ช่วยได้หลายอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับบวบนะคะ นี่นะคะ วันนี้ครูชูก็พามานะคะ การปลูกบวบก็ง่ายมากเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เลยนะคะ เกี่ยวกับนะคะ เกี่ยวกับสารพิษหรือนะคะ เกี่ยวกับการป้องกันมะเร็งนะคะ นี่นะคะ เกี่ยวกับผลิตผลของบวบนะคะ เขาเรียกว่าปลูกง่ายนะคะ ไม่ต้องใส่สารเคมีเลยนะคะ ปลูกเองโดยธรรมชาตินะคะ เขาแค่นะคะ เมล็ดนะคะไปหว่านนะคะ มันจะขึ้นนะคะ นี่นะคะ บวบมีประโยชน์มากมายและมีคุณค่าทางโภชนาการทางอาหารนะคะ มากมายหลายอย่างเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไว้รับประทานเกี่ยวกับบวบนะคะ บวบนะคะ ยังป้องกันนะคะ ป้องกันหลายๆอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับเนี่ยนะคะ ผลผลิตของบวบนะคะ เอาไปผัดนะคะ ใส่กับกุ้งนะคะ ใส่กับไข่นะคะ เมนูร้อนๆไว้รับประทานนะคะ เอาไปต้มเป็นแกงเลียงก็ได้นะคะ ใส่บวบแกงเลียงนะคะ รสชาติก็จะอร่อยอร่อยแบบบ้านๆของเรานะคะ นำไปเป็นเขาเรียกว่า เป็นผักก็ได้นะคะ ทานกับน้ำพริกก็ได้นะคะ บวบนะคะ มีประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะ มีคุณค่าทางสารอาหารหลายชนิดเลยนะคะ ป้องกันโรคท้องผูกก็ได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะครูชูก็เลยพามาฝากเพื่อนๆนะคะ ดูเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบวบนะคะ และก็ดูดอกบวบนะคะ เนี่ยค่ะ จากดอกใช่ไหมคะ แล้วก็จะกลายเป็นผลของเขานะคะ เกี่ยวกับบวบนะคะ บวบมีคุณค่าและประโยชน์วิตามินนะคะ สูงมากมายเลยนะคะ วันนี้ก็พามาฝากเพื่อนๆนะคะ และแถมนะคะ ปลูกผสมผสานกันก็ได้นะคะ นี่นะคะ ทำนั่งร้านขึ้นมานะคะ มีเม็ดพริกก็มีนะคะ เม็ดพริกก็ยังมีเลยนะคะ มะละกอก็ยังมี นะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะการปลูกผักของเรานะคะ เอาไว้รับประทานเองนะคะ แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการ และก็มีคุณค่าทางอาหารนะคะ คลิปนี้นะคะครูชูฝากเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับบวบนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าครูชูจะพาไปที่ไหนนะคะ เชิญชมกันในตอนต่อไปคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ